วันนี้จะพามาถอดเกียร์นี่ FVM สามร้อย คันนี้นี่นะครับเป็นตัว FVM สามร้อย เป็นตัวใหม่รุ่น สิบน็อตล้อแล้วนี่ ถ้าเป็นตัวสิบน็อตล้อเนี่ยเกียร์เขาจะเป็นเกียร์ Eaton รุ่นนี้นะครับ ถ้าเป็นตัวเก่าที่แปดน็อตล้อเนี่ยตัวเกียร์เขาจะเป็นแบบเอ่อเป็นเกียร์ แซด เอฟ พอรุ่นใหม่เนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นเกียร์ Eaton แล้วของลูกค้าคืออาการเกียร์เด้งหลุดไหลเกียร์เลย วันก่อนเขาแก่มาคุยแล้ว วันนี้ เอามาเปลี่ยนเลยนี่ครับเกียร์เขา โอ้ยสภาพยับเยินอยู่พอสมควร เดี๋ยวมาดูกัน เปลี่ยนเกียร์ให้พี่เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปกับทีมงานผมไปเอาหินสักเที่ยวหนึ่งแม่ลูกเลยไปแบกเลยไหม แบกได้ปะ กล้าแบกเปล่าโอ้ใจถึงนี่นะครับ เดี๋ยวไปลองดูนะครับเป็นไงไวไหม เปลี่ยนไวไหม
ไปครับ
ชั่วโมงกว่าๆนะ
ครับ
เครื่องมือมันพร้อมมันเลยไม่ค่อยช้านะครับ
ใช่ครับ ครับช่วยกันมันก็เร็วแล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวลองดู มาไกลมาจากอุดร
อุดรครับ
ลองรถหนักวิ่งดูเลยว่าเกียร์มันผ่านไม่ผ่านถ้าไม่ผ่านจะได้ไม่ต้องเสียเวลาวิ่งไปวิ่งมาสักครู่ไปเดี๋ยวไปเอาหินกัน
ครับผม ครับ
อ๋อเป็นไงวิ่งดีไหม ดังไหมเกียร์ ปกติเลยนะถูกใจไหมถูกใจนะ แล้วที่ว่าตรงห้องไฮโลมันมีลมรั่วๆให้ผมให้เปลี่ยนเอาตัวนั้นใส่ไหม งั้นเดี๋ยวขี่ขึ้นไปข้างบนนั่นเดี๋ยวผมให้ทีมงานเปลี่ยน ตัวห้อง ไอ้ตรงวาล์วไฮโลให้โอเค เรียบร้อยครับสำหรับคันนี้ เปลี่ยนเกียร์พร้อมตี turn EATON ของ เอฟ วี แซด สามร้อย